เจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งผักขี้หูดใส่กระดูกหมูเจ้า เจ้า ก่อนอื่นเฮาก็ต้มกระดูกหมูก่อนเจ้า ต้มไว้สักเกิ่งชั่วโมงเจ้า หื้อมันเปื่อยๆ เลยเจ้า เจ้า และนี่ก็คือผักขี้หูดเจ้า เดี๋ยวเฮาก็มาเด็ดผักขี้หูดกั๋นเจ้า แล้วก็เอาล้างน้ำเจ้า เจ้า ถ้าควักขี้หูดมันยาว เฮาก็หักเกิ่งก่อนก็ได้เจ้า เจ้า ล้างผักขี้หูดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาไปต๋ำน้ำพริกกั๋นเจ้า ก็มีใส่เกลือเจ้า แล้วก็ข่าใส่เหียน้อยเจ้า ก็ว่าใผจะบ่ใส่ก็ได้เจ้า อันนี้ก็เป๋นจะไคร้เจ้า พริกแห้ง แล้วก็หอมแดงหอมขาวเจ้า เจ้า แล้วก็ใส่ฮ้าเจ้า เจ้า พอกระดูกหมูมันเปื่อยแล้ว เฮาก็ตักพริกลงเจ้า ใส่ซุปเหียเกิ่งก้อนเจ้า ก็ว่าใผจะใส่ผงชูรสก็ได้เจ้า แล้วก็ตามด้วยผักขี้หูดเจ้า ต้มไปเรื่อยๆ จ๋นผักขี้หูดมันเปื่อยก็พอแล้วเจ้า เจ้า แก๋งผักขี้หูดก็สุกแล้วเจ้า